สวัสดีครับอยู่กับช่องเก่งกันมาซ่อมนะครับผมกับนิสสันอเมร่านะฮะเกียร์มีปัญหาเกียร์พังนะครับ ใส่เกียร์ดีไม่วิ่งเลยนะครับ เช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ยกเกียร์แต่ทีนี้ ผมให้ เจ้าของรถ ไม่ใช่ให้เจ้าของรถสิ เจ้าของรถเป็นคนซื้อมาให้นะครับซื้อมาให้อันนี้เป็นเกียร์ที่ยกลง ไงสภาพสวยๆคลิปๆเกียร์ยกลงนะ อันนี้ดูเกียร์ที่เขาซื้อมาให้ นี่นะครับวางทิ้งไว้นานแล้วไม่รู้ว่าไอเนี้ยของมันหรือเปล่า วางทิ้งไว้นานจนแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง ดูว่า ในท้องเนี่ยปกติไหมนะครับ เดี๋ยวถอดอันนี้ก่อนนะ มือเดียว อ่ะถอดยกมาแล้วนะครับ ผมก็จะดูอย่างเงี้ยไม่ได้ดูอะไรเยอะมากหรอกนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะแน่นนะครับแน่น แน่น มันจะดึงเข้าดึงออกนี้ไม่เป็นไรแต่ต้องแน่น ห้าม ยกซ้ายอย่างนี้ไม่ได้นะ เนี่ยครับมันจะแน่นนะครับหมุนหนืด นะครับเพราะว่ามันมีอาจจะมีน้ำมันอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ในรูนี้ต้องเรียบนะครับ นี่รูนี้จะไม่มีรอยกระแทก นะครับ นี่ ข้างในเนี่ยตรงเนี้ยขอบเนี่ยขอบเงาๆอ่ะ นะครับ อันนี้เกียร์น้ำมันเข้านะครับเกียร์น้ำเข้านะครับ ไม่รู้อะไรเสีย มีเศษเหล็กลูกนี้นะครับ มาดูลูกนี้ มีเจ้าของซื้อมาให้นะครับแต่รอบนอกมันก็โอเคนะ เพราะว่าเขาล้างใช่ไหม เขาล้างแล้วเขาวางกองไว้นานแล้วแหละดูทรงแล้วนะครับ นี่เกียร์ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นเซ็นเซอร์อย่างนี้นะ ถ้าเกียร์บ้านเรามันจะเป็นหัวสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวมายิงดูว่า เป็นยังไงนี่แห้งเลยนะ วางไว้ซะแห้งเลยนะครับ ข้างไหนวะเนี่ย เนี่ยเวลามาผมก็จะถอดดูนะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้มันโยกอยู่แล้วแหละไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไง ถอดยากนะแป๊บนึง ถอดแล้ว โอ้ ข้างในก็เนี่ยข้างนอกสนิมแต่ข้างในก็ขาวๆอยู่นะ ยังไงวะมันแปลกๆวะเดี๋ยว ไอ้นี่อ๋อ นี่ครับดูฮะ เห็นไหม เนี่ยครับเวลาเราไปซื้อเกียร์นะ มันจะเย็นๆเนี่ยเห็นไหม เย็นเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย ก็มาดูตัวนี้ นะ เราดูอันนี้นะครับ นี่ครับ คืออะไร นี่ดึงเข้าดึงออกเยอะเลยนะ นี่ครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรแต่หมุนหนืด แต่มันคอน เนี่ยดึงเข้าเลย มันเหมือนจะดึงออกมาได้เลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ไม่กล้าใส่เลยวะ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ เนี่ย ไม่รู้เป็นไรนะ ครับผมก็ใส่ตามสภาพนะครับแต่ลูกเดิมเขานะลูกเดิมนะครับ นี่ครับ แน่นเลย ดึงเข้าดึงออกได้นิดเดียวนะครับแต่ซ้ายขวา แน่นนะครับซ้ายขวาแน่นเลย นะครับ ซ้ายขวาแน่นนะครับ ลูกนี้ครับไม่ต้องออกแรงเลยนะครับนี่ นะครับไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ นี่ นะ คืออะไร เดี๋ยวบอกเจ้าของก่อนนะว่า จะเอาไปเปลี่ยนไหมนะครับผมไม่อยากรื้อสองรอบ นะครับเวลาซื้อเกียร์มาเนี่ยเขาซื้อไม่เป็นแล้วก็เขาไม่ได้ถอด ทางร้านไม่ได้ถอดอันนี้ให้ดูด้วยนะครับจริงๆควรจะถอดเช็คก่อนจะส่งลูกค้านะครับเนี่ย เห็นไหม อย่างนี้ผมไม่กล้าใส่นะครับ นะฮะผมไม่รู้หรอกดังไม่ดังอ่ะแต่ผมไม่กล้าใส่ นี่แน่นเลยเห็นนะเนี่ย เนี่ยนะ นะ <laughs> เพราะว่าทุกลูกที่ผมใส่มันแน่นหมดนะ อันนี้มีอันเนี้ยคลอนเนี่ยนะมันเหมือนก็ใส่ไม่เข้าแล้วก็ต่อกระแทกอะนะครับ ใส่ไม่เป็นใส่ไม่เข้าแล้วต่อกระแทกอะไม่รู้เกียร์ลูกนี้เคยขายไปหรือยังแล้วก็ใส่แล้วใช้ไม่ได้นะครับก็มาเปลี่ยนประมาณนี้นะ อาจจะนะเพราะว่ามันเนี่ย ใส่ไม่เข้าแล้วฟันตรงนี้มันเยินนะครับ เห็นนะเห็นนะ เนี่ยเห็นไหม นะครับเหมือนรอยใส่ไม่เข้านะครับแล้วก็พยายามใส่ให้เข้า ใส่ไม่เข้าตอกแม่งเลยนะเนี่ย ไม่รู้หักเปล่านะครับข้างในนะครับ นี่ถ้าของดีๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเสมอกันหมด นะครับ อันนี้มันมีรอยเย็นนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ แต่ที่รู้ข้างในมีรอยกระแทกนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นนะครับถ้าเราถอดดีใส่ดีไม่เป็นนะครับ บางคันใส่ตัวนี้ไม่เข้ากระแทกปุ๊บเนี่ยร่องนี้มาไอตัวง่ามเนี่ยนะครับ ไม่เข้าร่องไม่เข้าร่องนี้นะครับใส่ไปกระแทก ใส่ไม่เข้าเอาไม้ตี <laughs> นะครับ โอ้ ยังไงเนี่ยเนาะยังไงนี่เนาะยังไงนี่เนาะยังไงนี่เนาะ อะดิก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 อะดิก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  <laughs> ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับนี่อันนี้เจ้าของซื้อให้นะผมไม่ได้ไปซื้อนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับตามสภาพนะครับเดี๋ยวโทรบอกเจ้าของก่อนว่าจะเอาไปเปลี่ยนไหมนะขอบคุณครับสวัสดีครับ เหมือนจะดี อันนี้เหมือนจะใช้ได้